สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง OH POR Channel กันอีกแล้วนะครับเพื่อนๆเอาละครับคลิปนี้นะครับจะรวมข่าวความเคลื่อนไหวเล็กๆน้อยๆของน้องลิซ่านะครับไว้หลายอย่างเหมือนกันนะครับไม่ว่าจะเป็นจากแฟนๆทางบ้านจะเป็นอินฟลูเอนเซอร์ของอังกฤษ หรือจะเป็นข่าวที่น้องลิซ่านั้นครอง Spotify ฝั่งหญิงไปแล้ว หรือจะเป็นภาพหลุดตัวล่าสุดที่ปล่อยมาที่ไปร่วมดูคอนเสิร์ตของคุณซาบรีนาคาร์เพนเตอร์กันด้วยนั่นเองนะครับอ่ะถ้าเกิดพร้อมกันแล้วก็ไปฟังกันทีละข่าวกันเลยจ้า ข่าวแรกนะครับต้องมาขอแสดงความยินดีกับเจ้าหญิง K-pop ของเรากันก่อนนะครับหรือ Queen of K-pop น้องลิซ่าของเราที่ใน Twitter ตอนนี้กำลังแซ่ซ้องว่าน้องลิซ่าของเราสามารถผ่าสถิติด้วยเพลง Money ของน้องนะครับไม่ว่าจะเป็นเพลง Shut Down ก่อนหน้านี้ในปีที่แล้ว ซึ่งเป็นวันเดียวกันกับปีนี้ที่ผ่าสถิติสำหรับเพลง How You Like That ซึ่งตอนนี้กลายเป็นเพลงที่มียอดสตรีมสูงที่สุดของฝั่งหญิงในประวัติศาสตร์ Spotify กันไปแล้วจ้า เพลง Money ยอดฮิตของน้องลิซ่าที่เปิดตัวในปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนาะแล้วก็มีคนตัดภาพมาขำๆนะครับเป็นน้องลิซ่าถือเคียวนะจ๊ะไล่ฆ่าทีละคน <laughs> ไม่ว่าจะเป็นเพลงลาลิซาหรือจนมาถึงเพลง How You Like That เนี่ยแล้วก็ประตูอันต่อไปคือ <laughs> หนึ่งพัน ล้านสตรีมต้องเป็นของฉันอะไรเป็นแน่ๆจ้ะเพราะตอนนี้ แปดร้อย กว่าล้านไปแล้วนั่นเองนะจ๊ะไม่น่าจะเกินปีนี้ด้วยแอดคาดว่าน่าจะ หนึ่งพัน ล้านสตรีมไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไปอย่างแน่นอนเลยจ้า อ่ะทีนี้มาดูปฏิกิริยา reaction ขอบเวทีกันบ้างนะครับหลังจากที่เราเนี่ยดูกันเองไปแล้วด้วยตาว่าอุ้ย Money ของน้องลิซ่าของเราแซ่บแค่ไหนมาดูปฏิกิริยาจากอินฟลูเอนเซอร์คนนี้กันก่อนนะครับเป็นอินฟลูเอนเซอร์สาวชาวอังกฤษนะจ๊ะเขาชื่อว่าเอริสนะครับมีผู้ติดตามบน TikTok สูงถึง สองแสน คนนะครับและยอดกดไลค์เนี่ยสูงถึง สิบเอ็ด ล้านครั้งเลยจ้าเป็นอินฟลูเอนเซอร์ตัวแม่คนหนึ่งที่เขามาลงโมเมนต์ที่ว่าเฮ้ยแฟนฉันฉันจับได้ว่าฉันเนี่ยซื้อบัตรมาเพื่อลิซ่าอะไรแบบนี้ถ้าเกิดแปลคร่าวๆแอดว่าน่าจะประมาณนั้นเหมือนจับได้แล้วว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยที่ซื้อบัตรเข้ามาในไฮพาร์คก็เพื่อมาดูโซโล่เพลง Money ของน้องลิซ่านั่นเองนะแล้วก็มีการเจาะจงตัดแต่จังหวะที่แซ่บๆของน้องลิซ่ามาบนเวทีกันด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นโมเมนต์เดินสับๆกับหน้าเวทีหรือว่าจะเป็นโมเมนต์แซ่บๆเบรกแดนซ์ในเพลง Money ก็ตัดมาแต่น้องลิซ่าคนเดียวนะจ๊ะแสดงความเป็นเมนน้องลิซ่าด้วยนั่นเองนะครับเอออ่ะส่วนคนต่อมาคนติดตามมากกว่าเล็กน้อยจะไม่แพ้กันเลยนะครับซึ่งคนนี้นะครับเท่าที่แอดดูเขาน่าจะเป็นชาวฟิลิปปินส์นะเพราะว่าแอดได้เอาคำพูดของเขาด้านด้านบนนะครับเอาไปแปะใน Google Translate จะออกมาเป็นภาษาฟิลิปปินส์ซึ่งน่าจะเป็นชาวฟิลิปปินส์ที่ได้ซื้อคอนเสิร์ตไปใน Hyde Park ด้วยนั่นเองนะแล้วก็บอกว่านี่คือปฏิกิริยาของฉันเมื่อได้ดูโซโล่ของน้องลิซ่าครั้งแรกฉันนิ่งแล้วก็อึ้งไปเลยจ้าทำอะไรไม่ถูกนี่คือปฏิกิริยาของฉันที่อึ้งจนตาค้างจ้าอะไรแบบนี้ถือบองแล้วก็เออ เออคือแซบเกินไปฉันทำอะไรไม่ถูกฉันจะกรี๊ดก็กรี๊ดไม่ออกอะไรแบบนี้เพื่อนๆนะแต่ว่าแอดไม่เป็นอย่างนั้นเพราะแอดเนี่ยกรี๊ดบ้านลั่นบ้านแตกไปแล้วหนึ่ง <laughs> กรี๊ดจนแบบว่ากำแพงแทบร้าวแล้วนะเอออะไรประมาณนี้เลยนั่นเองนะครับอ่ะแล้วก็ไหนๆพูดถึง Hyde Park กันแล้วทีนี้สาวๆเนี่ยของเรานะครับก็ได้ไปขึ้นหน้านิตยสารขึ้นนู่นนี่นั่นหลายๆที่ใช่ไหมครับแล้วก็มีหนังสือพิมพ์ตัวหนึ่งที่คนกำลังแชร์กันอยู่ในตอนนี้ใน Twitter นะครับแอดเลยเอามาบอกกันเพราะว่าเป็นหนังสือพิมพ์จากประเทศอังกฤษที่ชื่อว่า Evening Standard โดยที่แอดเนี่ยขอจะเจาะจงอ่านไปที่เนื้อหามีการไฮไลท์ถึงน้องลิซ่าก็แล้วกันเนอะเขาก็ชมน้องลิซ่าของเราว่า ดาราตัวจริงของรายการ BST Hyde Park แม้ว่าจะเป็นลิซ่าซึ่งมีเพลงเดี่ยว Money เป็นเพลงที่ชัดเจนและน่าตื่นเต้นที่สุดในอนาคตอะไรแบบนี้ เดี๋ยวนะในอนาคตเลยด้วยนะเพื่อนๆเขาเขียนอย่างนั้นจริงๆเขาเขียนว่า in the future นะครับ ก็คือเหมือนว่าฮิตตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด จนถึงตอนนี้และยังถึงอนาคตอีกหายากที่เพลงเพลงหนึ่งที่ออกมาจากศิลปินแค่คนเดียวนะครับจะสามารถทำให้ฮิตติดลมบนได้นานขนาดนี้นะจ๊ะ นี่ก็กินเวลาไปจะเกิน สาม ปีกันแล้วนะครับเพื่อนๆเรียกว่าอีกยาวไกลนะ Money ของเรานะจ๊ะพันล้านแตกก็เร็วๆนี้นั่นแหละเพื่อนๆอ่ะส่วนอันสุดท้ายนะครับเป็นภาพหลุดที่น้องลิซ่าแล้วก็พี่อลิสและก็พี่วองเจนะครับก็คือผู้จัดการทั้งสองคนทั้งฝั่งชายฝั่งหญิงพี่ manager นั่นแหละเขาก็ไปแอบดูคอนเสิร์ตซาบีน่าคาร์เพนเตอร์กันจริงๆก็ไม่เชิงแอบดูเพราะสุดท้ายแล้วเนี่ยก็มีภาพถ่ายคู่ที่ออกมาโพสต์ใน ไอ จี ของคุณซาบีน่าคาร์เพนเตอร์ด้วยนั่นเองนะครับก็เดี๋ยวรอน้องลิซ่าว่าจะมีภาพโพสต์ออกมาต่างๆอีกไหมเพราะตอนนี้น้องลิซ่าก็น่าจะพักผ่อนแล้วเนาะเพิ่งบินมาไปวันเกิดพ่อเฮดิปุ๊บแล้วก็ต้องทำอะไรต่ออีกโอ้โหแทบไม่ได้พักเลยนะเพื่อนๆนะบินจนบินบ่อยกว่านกแล้วตอนนี้ถ้าเกิดกลายร่างเป็นนกได้ก็น่าจะบินเองนะอย่างที่น้องลิซ่าบอกถ้ามีพลังได้ก็หนูอยากหายตัวหายตัวไปประเทศนู้นหายตัวไปประเทศนี้นะอย่างที่เคยให้สัมภาษณ์ไว้อะเนาะก็เห็นใจน้องลิซ่าน่าจะรู้ตัวว่าตัวเองบินหนักก็ต้องดูแลร่างกายตัวเองดีๆนั่นเองนะครับก็เดี๋ยวถ้ามีอะไรเคลื่อนไหวเพิ่มเติมแอดจะมาอัปเดตกันอย่างแน่นอนนะครับสำหรับวันนี้ขอตัว say bye ไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ